สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาดูของเล่นกัน Dynamic DJ นะฮะ Hero of Robot ลุงโทนี่ครับ เป็นบูธ DJ ลุงโทนี่เคลื่อนที่ครับของเล่น เป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเลยว่าจะเป็นยังไงบ้าง ในกล่องไม่มีอะไรนะ มีแค่เตียนตัวนี้ตัวเดียวครับคุณผู้ชม เป็นไง ฮึบ เป็นพลาสติกนะครับ ทั้งหมดเลย อันนี้เป็นบูธดีเจแขนขยับ น่าจะได้ตอนที่ใส่ฐานนะ โอเค นี่ก็มีล้อ แล้วก็มีที่เลี้ยวได้นะฮะ ด้วยตัวเอง on off เขาให้ฐานมาไหมอุ๊ย นี่ลองดู ของเล่นทางร้านค้าไม่ได้แถมถ่านมาให้นะครับ ต้องไปหาถ่านมาใส่เองขนาด 2A นะครับ 3 ก้อน แล้วก็ไปหาไขควงมาด้วยนะ แล้วก็แกะตรงนี้ ดังนี้ ก็เปิดอย่างนี้ครับ นี่ฮะ ใส่ 3 ก้อนนะ แบบนี้ แล้วเราก็ปิดฝาเข้าไป มันจะได้ไม่หลุด เตรียมพร้อมที่จะ ทดสอบ ลุย มา พร้อมแล้ว เปิดเลยนะฮะ